สวัสดีครับ ผมนายแพทย์พูนทวีพรพานิชเจ้าของแฟนเพจแพทย์พูนทวีคลินิก ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแพทย์พูนทวีคลินิกกุมารแพทย์ผสมผสานแพทย์ผสมผสานนะครับ เป็นช่องที่นำความรู้หลากหลายศาสตร์การแพทย์นำมาประยุกต์ทั้งแผนปัจจุบันแผนไทยแผนจีนการแพทย์ชะลอวัยบางส่วน นำทุกอย่างมาผสมผสานในการรักษา มีการตอบคำถามใต้คลิปประจำสัปดาห์นะครับ ทุกวันพฤหัสตอนสองทุ่มครึ่ง มีการไลฟ์สดทุกวันที่สะดวกนะครับ ที่ไม่ได้ลาพักร้อนไปไหนเนาะสองทุ่มครึ่งของทุกวันนั่นเองนะครับ แล้วก็ช่วงท้ายของการไลฟ์สด ก็จะมีการตอบคำถามสำหรับคนไข้ที่มารักษาไปแล้วที่โรงพยาบาลชัยอรุณเวชการจังหวัดพิจิตร หรือตรวจรักษาแบบออนไลน์ไปแล้ว หรือคนไข้ใหม่นะครับ ที่ต้องการสอบถามเบื้องต้น รวมถึงน้องๆนะครับ ที่ต้องการตรวจโรคก่อนการเกณฑ์ทหารเพื่อเพิ่มความมั่นใจนั่นเองนะครับ วันนี้คุยกันในเรื่องสิ่งเร้นลับนะครับ ที่ผมได้รับมาแล้วก็เป็นประสบการณ์จริง นะจากการรักษาคนไข้ด้วยการฝังเข็ม หรือแนวอื่นนะครับ ก็คือเป็นแนวผสมผสานนั่นแหละนะครับ นอกจากที่เป็น กุมารแพทย์แล้วนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผมก็ ก็ไม่รู้จะเป็นผลบุญหรือเปล่านะในการที่จะแนะนำ ให้เด็กป่วยน้อยลง นะไม่ว่าจะเป็นที่โรงพยาบาลหรือว่าที่คลินิก ผมพูดเหมือนกัน แนะนำเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเด็กคนไหนที่ป่วยมานะฮะป่วยบ่อย โอ้โห ผมยินดีที่จะพูดให้เลยนะ นะเอาพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายหรือคนที่เลี้ยง นะครับ โดยตรง บอกหมอเนี่ยป่วยบ่อยเหลือเกิน เอาอยากจะให้ป่วยน้อยลง โอ้โห ผมยินดีพูดมาก นะฮะ ผมพูดไปเนี่ยเด็กป่วยน้อยลงหมดทุกคนนะแต่ถ้าต้องทำตามด้วยนะ นะฮะอันนี้สำคัญตรงจุดนี้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเด็กป่วยบ่อยแล้วผมมาแนะนำไปแล้วเข้าหูซ้ายทะลุหูขวา แล้วไม่ได้ไปทำนะไปห้ามห้ามเด็กกินนู่นห้ามเด็กกินนี่ก็ยังให้กินอยู่เหมือนเดิมเนี้ยมันก็ยังจะป่วยเหมือนเดิมนั่นเองนะอันเนี้ยคือเหมือนเป็นผลบุญหรือเปล่าไม่ทราบ ผมก็รักษาผู้ใหญ่ได้มากขึ้น นะไม่ว่าจะเป็นทางด้านฝังเข็มนะจัดกระดูกนะฮะหรือนู่นนี่นั่นนะรักษาได้หลายรูปแบบเหมือนกันนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยหนึ่งในนั้นก็คือการฝังเข็มนะครับโดยการใช้เลือดคนไข้เนี่ยในการฉีดเข้าจุดฝังเข็ม อันนี้ทำมานานแล้วเนาะเกือบสิบเกือบสิบปีแล้วนะพอดีใน Facebook มันเด้งขึ้นมาเนี่ยโอ้โหประมาณสัก เจ็ดหรือแปดปีที่แล้วนะ เอ๊ะเกินมั้งเก้าหรือสิบปีขอขออภัย นะนานมากแล้วครับนะที่มีรูปภาพลงไปนะฉีดตรงคอ แล้วมีหัวเข็มยังคาอยู่เลยนะมีคนมาคอมเมนต์ว่าโอ้โหคนรู้จักเนี่ยเป็นพยาบาลบอกผิดหรือเปล่า นู่นนี่นั่นนะครับแต่หารู้ไหมว่าคนไข้ได้ประโยชน์มากนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเข้าเรื่องเลยนะครับเรื่องของการฝังเข็มนะฮะที่ผมใช้อยู่เนี่ยมีอยู่สองรูปแบบนะครับแบบหนึ่งคือเข็มจีนนะไม่มีรูตรงกลางอ่ะปักตามเส้นลมปราณต่างๆ หรือตรงที่บริเวณที่เป็นนะเอาง่ายๆหรือตามจุดที่ ตามเส้นลมปราณ นะ มันก็มีเทคนิคที่เล็กๆน้อยๆนะครับ จะทำให้มันบรรเทาลงเลยได้ภายในการฝังครั้งเดียวก็ทำได้ นะมันคือไม่ได้ไปคุยอะไรไม่ได้โม้อะไรนะแต่ก็คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นนะสามารถทำให้ ไหล่ติดมันยกขึ้นได้นะปวดเข่าเบาขึ้นได้ก็จากการระบายเลือดเสีย ฉีดเลือดเข้าจุดฝังเข็มที่หลังนะจะก้มไม่ได้ก็ลดก้มได้มากขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็อีกหลายอย่างนะครับ ทีนี้เนี่ยบางคนเนี่ยปวดหลังมานาน เอาเป็นเคสแรกแล้วกันนะที่ผมจะอธิบายนะครับนะ เรื่องของอาถรรพ์รอยสักเนี่ย บางคนไม่เข้าใจมันคืออะไร นะ ก็คือคนที่ไปสักมานะจากครูบาอาจารย์ต่างๆนะครับแล้วลงบนร่างกาย แล้วเกิดมีเหมือนคล้ายๆของขึ้นนะเคยได้ยินไหมฮะของขึ้น นะแล้วจะเป็นตอนไหนครับตอนที่ผมจะลังฝังเข็มครับ นะเคสแรกนี่ เอ่อเป็นผู้ชายอายุประมาณสัก สี่สิบกว่าปี นะเป็นพนักงานขับรถนะครับจากจากไหนฮะจากบริษัทหรือว่าบ้านที่เขารักษากันประจำกับผมอยู่แล้ว อยู่รู้สึกจะเป็นตาคลีนะฮะ เสร็จแล้วก็มาที่คลินิกทั้งบ้านเลยครับมารักษากับผมทั้งบ้านเลย นะมาฝังเข็มนู่นนี่นั่นรักษา ยาวนานนะฮะ ปรากฏว่ามีลูกน้องเขานะครับเป็นคนขับรถใหญ่นะน่าจะเป็นขับรถพ่วงหรือว่ารถสิบล้อเนี่ยนะฮะนะ ปวดหลังครับ นะแล้วก็พาเข้ามาที่คลินิกแล้วก็จ่ายค่ารักษาให้ด้วยนะด้วยความที่เป็นลูกน้องเนาะ ปรากฏว่าคนพลขับคนนี้ นะเขาไปสักยันมาครับ นะสัก ข้างหลังเนี่ย สักด้วยเข็มที่แบบครูบาอาจารย์เขาสักอ่ะเป็นรูปเสือครับ เต็มหลังเลย นะตรงบริเวณที่ผมจะปักเข็มด้วย นะ ผมก็ กำลังจะเจาะเจาะเลือดเนี่ยไม่มีปัญหาแล้วก็ กำลังจะฝังเข็มเนี่ยเพื่อจะได้ฉีดเลือดเข้าไป ปรากฏว่า ผมก็ ถามเขาก่อนนะครับว่าเฮ้ย ครูอาจารย์จะขึ้นหรือเปล่าเนี่ย ของจะขึ้นไหมนะผมถามเขาก่อนนะ เสร็จแล้วผมก็ เขาไม่ตอบนะเขานอนคว่ำไม่รู้เขากลัวเข็มหรือเปล่านะ ผมก็ทำท่ากำลังจะปักเข็มปรากฏว่าเกิดอะไรขึ้นครับ คนนอนคว่ำไปแล้วก็แบบ โกงตัวขึ้นมาแล้วก็ส่งเสียงฮ่าขึ้นมา <laughs> อันนี้คือเรื่องจริงครับผมอ่ะไม่ได้ล้อเล่นนะ เออไม่ได้เมาส์ไม่ได้โม้อะไรด้วยนะก็คือเรื่องจริง เหมือนแบบเขาเกรงตัวเหมือนขู่ผมอะนะแต่โกงตัวขึ้นมานะครับแต่ก็ยังอยู่ในท่านอนอยู่นอนคว่ำเนี่ย นะส่งเสียงคำรามด้วย นะคำรามเบาๆนะไม่ได้แบบดังอะไร เหมือนเตือนนะฮะประมาณนี้ อ่าในใจผมก็อ่ะนึกถึงครูบาอาจารย์อะไรก็ว่าไปนะตามปกตินะครับ เสร็จแล้วผมก็บอกเขานะบอกว่าเอ้าขออนุญาตครูบาอาจารย์หน่อยว่าว่านี่เป็นการรักษา ไม่ได้เป็นการทำร้าย <laughs> เออเพราะเป็นเป็นเข็มไง มันเหมือนจะไปทำร้ายเขาไง นะเขาอาจจะเข้าใจผิดว่าเฮ้ย ใครว่ามาทำร้ายหรือจะทำให้เลือดออกเลือดตกยางออกหรือเปล่า นะ ผมก็เลยบอกให้เขาบอกครูบาอาจารย์นะครับถ้าเกิดมีใครเชื่อเรื่องนี้ก็จะเข้าใจนะฮะแต่ถ้าเกิดคนไม่เชื่อเรื่องนี้ก็ผ่านไปนะฮะข้ามผ่านไป <laughs> ผมก็ไม่ได้สนใจอะไรนะครับเอาคนที่ตั้งใจว่าเออ จะมาฟังเรื่องของอาถรรพ์จริงๆซึ่งมันมีจริงครับ นะผมเจอมาแล้ว นะโดนขู่มาแล้วนะ นะเสร็จแล้วเนี่ยผมก็เลยอ้าวปักเข็มไปได้อ้าวขออนุญาตครูบาอาจารย์นะครับนะพูดพูดก่อนนะเป็นเคล็ดนะฮะ ปักปักปัก แล้วก็ฉีดเลือดไป นะตอนแรกอาจจะจัดกระดูกก่อนเนาะก่อนที่จะจัดจะฉีดเลือดเข้าหลังไปเป็นเหมือนหมอนรองกระดูกทับเส้นนั่นเองนะครับ รอบที่สองที่ปักไปเนี่ย ไม่มีปัญหานะครับเออยอมโดนปักแต่โดยดีนะครับแต่อาจจะมีเกร็งมีแบบอะไรบ้างนิดๆหน่อยๆก็เป็นตามปกติแล้วของของผู้ชายที่กลัวเข็มนั่นเอง เสร็จแล้วก็ฉีดเลือดไปตามปกติไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ นะเพราะฉะนั้นนี่ช่วงแรกเนี่ยอาจจะมีอะไรที่มันตื่นเต้นหน่อยนะซึ่งโอ้โหไอ้ที่เจอเรื่องจริงแล้วนะครับอย่างแรกนะครับที่เจอเนาะ เพราะฉะนั้นก็ฉีดเลือดไปครั้งเดียวเนี่ยโอ้โหเหมือนจะเบาไปเลยนะเพราะว่ารอบหลังที่ผมรักษากับครอบครัวนั้นเนี่ยก็ได้ข่าวว่าเออเขาเบาขึ้นเพราะว่าเขาตะเวนไกลครับโอ้โหขับไปทั่วประเทศเหมือนกัน นะฮะเพราะฉะนั้นก็ถือว่าได้รักษา ในรูปแบบหนึ่งที่มีรอยสักเสือเต็มหลังเลย นะใหญ่มากนะครับไม่ใช่เสือตัวเล็กๆนะ บางคนเคยจะไปสักมังกรนะเคยเห็นไหมฮะ สักไปแล้วแบบหืมทนไม่ได้เอ้ากลายเป็นงูซะงั้น นะ คือเขากำลังจะสักหนวด นะแต่ปรากฏว่าสักไม่ไหวทนเจ็บไม่ไหวเป็นรูปงูตัวเล็กๆแค่นั้นเองเอ้ามีมาแล้ว <laughs> เออเพราะฉะนั้นมันสักเต็มหลังนี้ต้องมีความอดทนสูงมากนะครับ ในสมัยโบราณนี่เขาอาจจะแบบโหเอาอะไรฮะนะตั้งแต่สมัยสามก๊กแล้วนะ นะรอยสักนี่เขาอาจจะใช้อะไรมั่ง เหล้าครับ คือไม่ได้นำให้กินเหล้านะแต่ส่วนใหญ่เขาจะย้อมใจกันในนั้นนะครับ ก็สักไปสักมาเนี่ยโอ้โห คือเลือดมันออกอ่ะ การสักเนี่ยเลือดออกและอาจจะมีการติดเชื้อได้ด้วย นะฮะเพราะฉะนั้นถ้ามีการติดเชื้อ นะรวมทั้งเชื้อของคนที่สัก อาจจะมาติดเชื้อกับ ไอ้ครูบาอาจารย์ที่สักเนี่ยครับคนที่สักเนี่ย อาจจะติดกันได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมีการติดเชื้อได้โดยเฉพาะติดเชื้อตับอักเสบ B C หรือว่า เอช ไอ วี นั่นเอง นะเพราะฉะนั้นนี่มันเป็นอะไรที่ทำให้คนไข้เลือดออก มันก็เสี่ยงต่อการติดเชื้อ กับสองคนนั้นนะฮะเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังด้วยเหมือนกันนะครับในการสักนะ อ้าวต่อไปเป็นเคสที่สองนะครับ เคสที่สองเนี่ยเป็นเป็นผู้หญิงฮะ นะโอ้โหนับถือครุฑนะครับ สักครุฑเต็มหลังเลยครับ อืมนะ โอ้โห คือสวยด้วยนะสักเนี่ยนะโอ้โหเต็มหลังเลย แล้วก็จะฉีดเลือดที่เป็นเหมือนคล้ายๆ ฉีดเพื่อรักษาฝ้าทำให้หน้าใสแล้วก็ หน้าเล็กลงเหมือนคล้ายๆฟื้นฟูสภาพผิวที่หน้านะครับ โดยที่ไม่ได้ฉีดที่หน้าเนาะฉีดที่หลังนะครับ เอาละสิโอ้โหตรงรอยเข็มนี่ก็จะลงด้วยครับ ลงตรงรอยสักด้วยเหมือนกัน นะสักสีมาโอ้โหสวยงามมากเลยนะหันหน้าเข้าหากันนะครับตัวครุฑนะ แล้วก็ทั้งหลังเลยครับนะสักรอยใหญ่มาก ปัญหาคือผมก็จะต้องเตรียมเลือดนะครับที่ดูดเอามาส่วนที่ดีที่สุดเนี่ย แล้วก็เตรียมจะปักเข็มนะครับ ช่วงแรกๆปักได้ครับไม่มีปัญหานะปักเข็ม ก่อนนึกถึงขออนุญาตครูบาอาจารย์ต่างๆนะครับปักเข็มไป ปักได้เฮ้ยไม่มีปัญหา ไม่มีอาการของขึ้นนู่นนี่นั่นไม่มี นะฮะ แต่ปักไปเสร็จปุ๊บเนี่ยผมก็จะฉีดตามปกติ นะฮะฉีด ปกติฉีดเข้าง่ายครับเพราะว่าเข็มผมฉีดเข็มเนี่ยไม่ได้เล็กไม่ได้ใหญ่นะครับฉีดเข็มกำลังพอดีพอดีนะฮะ เสร็จแล้วก็ฉีดไปสักประมาณ สองสาม จุด นะ ปรากฏว่า ไปฉีดอยู่จุดหนึ่งดันไม่เข้าครับ ดันไม่เข้า แล้วยังไงฮะก็ต้องออกแรง นะออกแรงบีบเข้าไป เกิดอะไรขึ้นครับ มันหลุดครับ จากเข็มกับหัวเข็มเนี่ยมันแรงดันเหมือนเหมือนต้านจากข้างในหรือยังไงไม่รู้ ดันไปปุ๊บโอ้โหมันกระจายออกหมดเลยเต็มหน้าเต็มตาเต็มเสื้อไปหมดเลยฮะ ทั้งไซลิงแล้วนะหมดเลยฮะ เลยไม่ได้ฉีดต่อเลยฮะ โอ้อันนี้เหมือนจะเป็นอาถรรพ์เหมือนกัน เพราะว่าปกติผมจะเข้า ที่จะฉีดเข็มไอ้ตรง ผิวหนังคนไข้เนี่ยผมจะฟิกอย่างดีนะแล้วก็ค่อยๆฉีดนะครับ แต่ด้วยความที่ไม่รู้เป็นยังไงฉีดไม่เข้า นะเพราะฉะนั้นนี่ตรงผิวแล้วตรงเส้นลมปราณเนี่ยผมเคยฉีดประจำอยู่แล้ว มันคล่องมืออยู่แล้วฮะ นะปรากฏว่าฉีดไปเนี่ยปรากฏ โอ้โหมันทะลักทลายครับมันเหมือน หลุดนะ ไซลิงกับหัวเข็มเนี่ยมันหลุดออก แล้วจนทำให้แรงดันที่ผมบีบไปเนี่ย เลือดกระจายทั้งตัวเลย นะเลยไม่ได้ฉีดต่อเลยครับนะอันนี้อาจจะเหมือนเป็นอาถรรพ์จริงๆที่ เหมือนท่านจะไม่อนุญาตหรืออะไรอย่างเงี้ยอันนี้ผมไม่ทราบเหมือนกันนะอันนี้ก็คือจากประสบการณ์จริงนะครับแล้วก็โอ้โหเลอะเต็มไปหมดเลย นะเสื้อผงเสื้อผ้าแว่นหน้าตรงหน้าตา เต็มไปด้วยเลือดของคนไข้ครับที่เป็นซีรั่มด้วย นะเป็นเป็นส่วนที่ดีที่สุดของเลือดนั่นเอง อันนี้ก็คือสอง สองคนนะครับที่ที่ประสบการณ์จริงที่ ได้รับมานะครับจากรอยสักนะแล้วก็เป็นอะไรที่แปลกนะฮะ ซึ่งปกติไม่น่ามีปัญหา นะฮะ ส่วนอันอื่นนะฮะ เอ่อเรื่องการเจาะเลือดมากกว่าซึ่งผมอาจจะไม่ได้ค่อยได้พูดนะ แต่ว่าเดี๋ยวจะพูดเรื่องของรอยเท้าหลวงพ่อเดิม นะเดี๋ยวใครก็จะงงเอ๊ะรอยเท้าหลวงพ่อเดิมเป็นยังไง นะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ อืม อย่างนี้ครับ รอยเท้าหลวงพ่อเดิม เห็นกันไหมฮะเดี๋ยวใน TikTok ก่อนนะ นี่อย่างนี้นะครับ อ่าอย่างนี้โอ้มันสะท้อนแสงเนาะ โอ้หาในอินเทอร์เน็ตเยอะแยะเลยครับพิมพ์คำว่ารอยเท้าหลวงพ่อเดิม หาไม่ยากนะครับแล้วผมทำยังไงครับ ผมก็ดึงรูปมานะครับแล้วก็ไปปริ้น ปริ้นเป็นแผ่น เอ สี่ กระดาษ เอ สี่ ธรรมดาเลย นะฮะแล้วก็หวังว่าเอาไปไว้ตรงที่เจาะเลือด นะบริเวณที่เจาะเลือดที่คลินิกเนาะของคนไข้วางไว้เลยทับตรงหมอนเลยอยู่ใต้กระจกตรงโต๊ะนะครับแล้วก็หมอนมาทับแล้วก็คนไข้วาง หวังว่าจะให้หลวงพ่อเดิมช่วยขจัดปัดเป่าโรคภัยไข้เจ็บของคนไข้ด้วย นะครับ แต่หารู้ไหม <laughs> หารู้ไหมว่า โอ้โหหลังจากทำแบบนั้นนะครับ ผมเจาะเลือดยากมาก มากเสียงสูงด้วยนะ กว่าจะเจาะได้นี่คือบางคนนี่เกือบสิบทีอะครับ เออมีมาแล้ว นะ เจาะเลือดยากเอ๊ยยากผิดปกติ ปกติผมเจาะเลือดเนี่ยจะง่ายเพราะว่ามันจะชำนาญแล้วไงเจาะเลือดคนไข้บ่อยๆบางคนไม่มีเส้นมาเนี่ยผมคลำเอาแล้วก็เจาะ นะเพื่อให้ได้เลือดมามารักษาคนไข้ รักษาคนไข้ด้วยเลือดของตัวเขาเองนะครับฉีดจุดฝังเข็มนะฮะ ปรากฏว่าโหเจาะเลือดยากมากครับ ยากแบบมันผิดปกติอ่ะ คือบางคนเข้าเส้นมาเนี่ย แล้วดูดไม่ออก เออ แปลก นะจนกระทั่งที่แบบเหมือนที่ผมบอกครับก็คือต้องขออนุญาตครูบาอาจารย์นู่นนี่นั่นอะไรมั่งแล้วก็เราก็นึกในใจเอานะฮะ เสร็จแล้วก็ บางคนก็เจาะได้นะบางคนก็ต้องรอพักไปก่อนแล้วก็ไปเจาะซ้ำใหม่ โอ้หลายคนนะครับแต่กว่าจะเจาะได้แต่ละคนเนี่ยโหยากมากขึ้น ผมก็ไม่ได้เฉลียวใจนะครับว่าเอ๊ะเป็นจากอะไรหรือว่ามือเราไม่ขึ้น หรือว่ายังไงก็ไม่รู้นะฮะยังไม่เข้าใจนะผ่านไปประมาณสักโอ้โหนานเหมือนกันนะเกือบเดือนเหมือนกัน ปรากฏว่ามี แม่ลูก รักษากับผมประจำอยู่แล้วที่คลินิกนะครับคุณป้าเนี่ยอายุเยอะแล้วเป็นผู้หญิงนะเป็นแม่ แล้วก็เป็นเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไร neurogenic bladder นะภาษาไทยก็คือ เอ่อ กระเพาะปัสสาวะไม่บีบตัว ไม่ทำงานนะไปรักษาที่โรงพยาบาลใหญ่โรงเรียนแพทย์ที่ริมแม่น้ำ ปรากฏว่าเขาให้สายสวนมา สายสวนปัสสาวะเพื่อมันจะได้ระบายออกนะครับ ผมก็ใช้เลือดรักษาฝังเข็มมาเข้าเนี่ยแหละฉีดเลือดเข้าไปก่อนหน้านั้น บอกหมอโอ้เดี๋ยวนี้ไม่ต้องใช้สายสวนแล้ว ปัสสาวะออกเองได้ นะฮะแล้วหายไปนานเลย แล้วก็เพิ่งมารักษาใหม่ นะครับก็คือจะใช้เหมือนเดิมมาแหละนะเจาะเลือดแล้วก็ฉีดเข้าจุดฝังเข็มไปนะครับ ปรากฏว่า เจาะไม่ได้ครับ อันนี้คือไม่ได้เลยฮะ นะเจาะไม่ได้เจาะเส้นนี้เส้นใหญ่มาก คือเขาแกทำงานไงแกเหมือนคล้ายๆเอออยู่ว่างไม่เป็นขยันนะว่าง่ายนะคุณป้าเนี่ยผมยังนึกหน้าออกอยู่เลยเนี่ย ลูกชายมาเนี่ยก็อายุเยอะกว่าผมด้วยนะป้าเขาก็อายุโอ้โหเยอะเหมือนกันนะอายุยืนด้วย ยังแข็งแรงอยู่นะครับ ลูกชายก็งงแปลกใจเอ๊ะปกติก็เจาะได้นะเจาะไม่ยาก นะฮะ เสร็จแล้วเนี่ยผมก็พยายามเจาะอยู่หลายทีนะอันนี้คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นนะครับนะของ รอยเท้าหลวงพ่อเดิมเนี่ยนะ เจาะ ผมก็เอ๊ะขออนุญาตครูบาอาจารย์แล้วนู่นนี่นั่น ไม่ได้ครับหลายทีเลย นะจำไม่ได้ว่ากี่ทีนะครับแต่เจาะยากมากนะ ปรากฏว่า ผมก็ไปขยับไปนู่นนี่นั่นมาลูกชายท่านเห็น เห็นว่าเอาข้างล่างมีรอยเท้าหลวงพ่อเดิมนี่หมอ เนี่ย เออ ผมก็อ๋อครับก็เนี่ยวางไว้ตั้งเนี้ยนานแล้วครับเนี่ย หมอเอาออกเถอะ นะเป็นคนบอกผมนะฮะว่าเออเอารอยเท้าหลวงพ่อเดิมออกดูสิ เผื่อจะเจาะได้ นะอย่างนี้นะฮะ ผมก็ไปยกกระจกออกเลยฮะ ตรงโต๊ะนะตรงใต้หมอนที่จะเอาไว้รองแขนเจาะเลือดเนี่ย ก็ยกกระจกแล้วก็เอาออกมานะครับแล้วก็อัญเชิญไว้ที่อื่นนะครับ เสร็จแล้ว อ่ะพักหนึ่งนะครับแล้วก็ไปลองเจาะใหม่โอ้โหพูดไปได้ขนลุก <laughs> นะเป็นเทพเจ้าแห่งเมือง สี่แควนะครับก็คือหลวงพ่อเดิมเนี่ยนะโอ้โห ยิ่งขนลุกหนักเข้าไปใหญ่ ปรากฏว่า เจาะครั้งต่อไปได้เลยครับ เจาะเลือด นะ แล้วล่าสุดนี่มี คนที่รู้จักกันนะครับอยู่ที่อุทัยเนี่ยนะพอดีผมไปฝังเข็มพระด้วยนะครับ แล้วก็มีมารักษานะผมก็เจาะเลือดที่วัดนะนะ เจาะไม่ได้ครับปกติเจาะได้มาตลอด นะฮะเจาะเลือดยากนะครับต้องคลำเอาเนี่ยรอบนี้เข้าเส้นนะแต่ดูดไม่ได้ ปรากฏว่าเอ๊ะวันนี้คล้องอะไรหรือเปล่าครับเนี่ยอ๋อหลวงพ่อเดิม <laughs> เป็นงาแกะ นะฮะเป็นงาแกะเป็นรูปพระพุทธนะฮะข้างหลังเป็นนางกวักหรือยังไงเนี่ยนะถ้าจำไม่ผิด ผมก็เลยให้ออกครับเอาออกโอ้โหพอเจาะอีกทีเอ้าได้ครับ เหมือนกันเลย นะแต่อันนั้นนี่คือ เป็นรูปที่เป็นแบบเหมือนพระเครื่องนะครับห้อยคอ แต่ของที่บ้านผมคิดที่คลินิกคือรอยเท้าจากซีล็อกจากอินเทอร์เน็ตเนี่ย ไม่ได้มีการปลุกเสกอะไรครับ เท่านั้นก็ศักดิ์สิทธิ์แล้วฮะ นะเพราะฉะนั้นพอเอา รอยเท้าหลวงพ่อเดิมออกไป นะเจาะต่อไปครั้งเดียวได้เลยครับ อันนี้คือเรื่องอาถรรพ์หรืออัศจรรย์นะฮะเรื่องเรื่องอัศจรรย์มากกว่า นะที่เกิดขึ้นนะครับจากรอยเท้าหลวงพ่อเดิม นะที่ผมใช้ มาวางเพื่อให้หลวงพ่อเดิมใช้บารมีของท่านช่วยขจัดปัดเป่าโรคภัยไข้เจ็บปรากฏว่ามีปัญหาของการเจาะเลือดจริงๆนะแล้วหลังจากนั้นผมเอาออกเลยครับ <laughs> อัญเชิญท่านไปอยู่ที่อื่นก่อนนะครับ แล้วก็ เจาะเลือดหลังจากนั้นโอ้โหเจาะง่ายเลยครับ นะนี่คือก็จากประสบการณ์จริงที่เกิดขึ้นเหมือนกันว่าเออเป็นอาถรรพ์ หรือเป็นสิ่งอัศจรรย์ที่เป็นเหมือนคล้ายๆบารมีของท่านนะ มันทำให้เหมือนคล้ายๆลูกศิษย์ที่มีศีล ผมวงเล็บนะ ศีลห้า ครบถ้วนหรือดี ยิ่งจะเจาะยาก แต่ใครที่ศีลที่ไม่ครบหรือว่าพร่องไป ก็จะลดหลั่นลงมานะตาม ตามถือศีลที่บริสุทธิ์นั้นมากขึ้นนั่นเอง นะเพราะฉะนั้นใครที่ถือศีลบริสุทธิ์มากขึ้น ครูบาอาจารย์นะครับที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะดูแลได้มากขึ้น ใครที่ศีลพร่อง นะครับศีลห้าไม่ค่อยเข้มข้นเท่าไหร่หรือว่าขาด ครูบาอาจารย์ก็ดูแลน้อยลง นะอันนี้คืออะไรฮะผมกำลังจะบอกว่าให้ถือศีลห้า แล้วครูบาอาจารย์หรือว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่าน เชื่อมั่น หรือว่าศรัทธาอยู่เนี่ยก็จะช่วยดูแลตัวท่านนั่นเองนะครับ ยังไม่ถึงวันพระเลยนะนะเอาซะหน่อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่า มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ที่เมืองไทยเรานะครับมีหลากหลายมากเลย ขึ้นอยู่กับตัวท่านเนี่ยจะเคารพนับถือหรือว่าศรัทธากับท่านไหนนะครับก็คือท่านนั้นแหละให้ระลึกนึกถึงนะครับเวลาที่มียามคับขัน นะหรือว่าอย่าไปลองนะครับ บางทีไปสถานพยาบาลแล้วแบบจะไปเจาะเลือด แล้วบอกท่านครับขอแสดงอภินิหารหน่อย ให้เจาะเลือดให้เข็มงอนะให้เจาะไม่เข้าอย่าทำแบบนั้นนะครับ <laughs> อย่าไปท้าทายนะครับนะเพราะฉะนั้นนี่คือเอาที่เป็นแบบวิกฤตจริงๆที่จะเป็นอุบัติเหตุหรือว่าจะอะไรที่ มันคาดไม่ถึง นะอย่าไปลองแล้วกันนะฮะเพราะฉะนั้นนี่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ถือว่ามีจริง แล้วก็เจอจริงๆได้ผลจริงๆนะครับอย่างที่ท่านอื่นนะครับที่คล้องพระเครื่องมาอื่นๆที่ผมจะพอเล่าให้ฟังก็มีหลวงปู่ศรี เนี่ยโอ้โห เจาะไม่ออกเหมือนกันครับแต่พอถอดปุ๊บก็เจาะเลือดได้ นะสมเด็จองค์ปฐมนะครับที่วัดหลวงพ่อฤาษีลิงดำ นะฮะก็เจาะไม่ออกเหมือนกันพออัญเชิญออกปุ๊บก็เจาะออกนะแล้วก็มีอีกหลากหลายครูบาอาจารย์ นะครับที่ประสบการณ์ตรงเลยนะ มาเจาะเลือดแล้วเจาะไม่ออกนะแล้วพอถอดสร้อยออกโอ้โหเจาะได้ นะหลายท่านนะที่ผมจำได้คือประมาณนี้แต่ส่วนใหญ่ที่เจอคือหลวงพ่อเดิม นะก็คือไม่ได้แบบมาโปรโมทหรือมาโฆษณาอะไรนะครับซึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านนะครับก็คือที่ผมบอกไปก็คือรอยเท้าหลวงพ่อเดิม ผมดูดรูปมาจากอินเทอร์เน็ต นะแล้วไม่ได้ปลุกเสกอะไรนะครับไม่ได้ผ่านการเข้าพิธีอะไรเลย ซึ่งของท่านศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้ว นะแล้วก็มีสิ่งอัศจรรย์อภินิหารจริงด้วย นะครับเพราะฉะนั้นนี่ใครที่ มีเคารพนับถือครูบาอาจารย์ต่างๆนะครับถ้าท่านถือศีล นะทำสมาธิแล้วก็มีเจริญวิปัสสนาธรรมต่างๆนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นก็จะช่วยดูแลท่านนะครับเหมือนตัวอย่างที่ผมแนะนำไปนั่นเองนะครับ เอาละครับก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของอาถรรพ์รอยสักนะครับกับรอยเท้าหลวงพ่อเดิมนะที่เป็นเหมือนคล้ายๆสายมูเตลูเนาะสายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนะครับ ที่เกิดขึ้นกับตัวผมเองในอดีตแล้วก็เอามาเล่าสู่กันฟังนะครับ ส่วนวันพรุ่งนี้นะฮะเดี๋ยวจะคุยกันเรื่องของ โรครูมาตอยด์โรคแพ้ภูมิตัวเอง เอส แอล อี โรคพุ่มพวงสะเก็ดเงิน หายขาดไหม มีคนถามอยู่นะ นะเดี๋ยวพรุ่งนี้พูดดีกว่า นะโรคแพ้ภูมิตัวเองนะกลุ่มใหญ่เลย อ้าวรูมาตอยด์อยู่ในนั้นนะครับสะเก็ดเงินก็อยู่ในนั้นนะครับโรคพุ่มพวงแพ้ภูมิตัวเอง เอส แอล อี ก็อยู่ในนั้น นะ หายขาดไหม นะเดี๋ยวจะได้เอาให้มันชัดเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้คุยให้ฟังครับตอนสองทุ่มครึ่ง บางคนก็ยังงงอยู่เอ๊ะหมอรักษายังไงเนี่ย มันหายขาดหรือเปล่า หมอแผนปัจจุบันทุกโรงพยาบาลทั่วประเทศทั่วโลก บอกไม่หายขาด มันเป็นโรคที่ไม่ทราบสาเหตุ นะ แต่เดี๋ยวคุยพวกนี้เอาตามประสบการณ์ของคนไข้จริงๆนะซึ่งล่าสุดก็ กลับมาปวดใหม่แล้วเดี๋ยวก็จะเล่าให้ฟังครับว่าเออมันเกิดอะไรขึ้น นะครับแล้วคนที่ว่าจะมาจะมาแต่ก็ไม่ได้มานะฮะติดต่อมาในคอมเมนต์ต่างๆอะไรเนี้ย บอกเออไม่เห็นมีอาการแล้วเลย หายไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมเล่าให้ฟัง รายละเอียดก็คือตอนสองทุ่มครึ่งของพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวอาจใครที่จะฟังสั้นๆนะครับก็ไปฟังใน TikTok นะฮะเดี๋ยวก็จะมาขยายความช่วงไลฟ์สดนะครับทั้งใน TikTok เนาะสองทุ่มครึ่ง แล้วก็ใน YouTube นะครับสองทุ่มครึ่งเหมือนกันแต่ว่าใน YouTube ก็จะรีรันได้ นะฮะแล้วก็ ดูย้อนหลังได้นั่นแหละนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามนะครับ ใครที่เป็นโรคแพ้ภูมิตัวเองนะครับสะเก็ดเงินรูมาตอยด์นะครับ โรคพุ่มพวง เอส แอล อี อะไรก็ว่าไปหรือโรคที่จำเป็นต้องกินยากดภูมิ นะผมก็จะเปรียบเสมือนคล้ายๆหินนะ ก็คือยากดภูมิเนี่ย ไปทับหญ้าเอาไว้นะทับอาการต่างๆเอาไว้ นะแล้วไม่อยากจะกินแล้วหมอ เนี่ยพรุ่งนี้ต้องฟังตอนสองทุ่มครึ่งนะวิธีการก็คือเอาหินออก หญ้ามันก็โตไปตามปกตินะแต่ก็จะมีวิธีการในการรักษานั่นเองนะครับแล้วถามว่าหายขาดไหมเดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนสองทุ่มครึ่งนะครับเป็นต้นไปแล้วก็จะบอกอีกทีว่าเออมันหายยังไงนะครับแล้วประสบการณ์ของคนไข้จริงๆด้วยเป็นอย่างไรนะครับ เอาละครับประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวยังไงทักทายกันก่อนนะครับ คุณบุญชัยสวัสดีครับคุณอรันธรรมบอกสวัสดีครับคุณหมอมากดไลค์กดแชร์ ให้กำลังใจ ให้เหมือนเดิมค่ะคุณหมอโอ้โหขอบพระคุณมากครับ คุณอรันธรรมเนาะ คุณรติรันนะสวัสดีครับ คุณสุริมาสวัสดีครับคุณบุญมาสวัสดีครับคุณวัดสวัสดีครับ คุณสมพงษ์ตังกวยสวัสดีครับคุณนงลักษณ์บอกว่าอยากรักษาค่ะคุณหมอครับผมก็ติดต่อแอดมินเพจนะครับหรือไม่ก็มาที่โรงพยาบาลชัยอรุณเนาะ อ้าวใน TikTok กันหน่อยนะครับ คุณอามาสวัสดีครับคุณป้านิดสวัสดีครับ อ้าวละประมาณนี้นะครับ อ่ะโอเคประมาณนี้นะฮะเรื่องของ อาถรรพ์รอยสักนะครับกับการฝังเข็ม นะแล้วก็ รอยเท้าหลวงพ่อเดิมเนาะแล้วก็มีแถมนิดๆหน่อยๆนะครับเรื่องของครูบาอาจารย์ที่เจาะเลือดแล้วแบบ เจาะยากนะแต่พอเอาพระเครื่องออกเจาะได้เลย นะก็ตามที่พูดไปนะครับ เอาละครับเดี๋ยวยังไงวันพรุ่งนี้นะฮะซ้ำอีกทีหนึ่งก็คือเรื่องของโรคแพ้ภูมิตัวเองต่างๆนะครับโรครูมาตอยด์สะเก็ดเงินโรคแพ้ภูมิตัวเองนะเช่น เอส แอล อี พุ่มพวงนะชื่อเดียวกันนี่แหละ จะเป็นอย่างไรว่าหายขาดไหม นะเพราะว่ามีคนถามเยอะเหลือเกิน นะเดี๋ยวผมก็มาพูดให้ฟังพรุ่งนี้ดีกว่านะครับง่ายดีแล้วก็จากประสบการณ์ตรงของคนไข้ นะจะมาเล่าสู่กันฟังนะครับเหมือนอัปเดตแล้วกันนะฮะ ประมาณนี้นะครับเอาละครับประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวยังไงวันพรุ่งนี้คุยกันใหม่นะครับตอนสองทุ่มครึ่งทั้งใน TikTok แล้วก็ใน YouTube นะครับวันนี้หมอพูนทวีไปก่อนนะครับการรักษาโรคที่ดีที่สุดคือการป้องกันครับ สวัสดีครับ